สวัสดีครับ ร้านรังสิตทำสีล้อครับ วันนี้ก็มาอีกหนึ่งผลงานนะครับ เป็นล้อแม็ก Honda Lead นะครับ Honda Lead ทำสีน้ำเงินแก้วนะครับ ทำสีน้ำเงินแก้ว ประมาณนี้นะครับ การทำสี สีน้ำเงินแก้วนะครับ อันนี้ล้อหน้านะครับ อันนี้ล้อหน้า อันนี้ก็ล้อหลังครับ ล้อหลัง Honda Lead สีน้ำเงินแก้ว ความเงาความฉ่ำก็ประมาณนี้เลยครับ ความเงาความฉ่ำก็ประมาณนี้ อ่า นี่นะครับ อีกด้านหนึ่งก็ ในรูในหลืบต่างๆก็สีติดทั่วนะครับเนี่ย สีติดทั่วแลกเกอร์ติดทั่วนะครับ สีติดทั่วแลกเกอร์ติดทั่วแน่นอนไม่ต้องห่วง การทำสีก็ไม่ได้ถอดยางนอกครับ ไม่ได้ถอดยางนอก ไม่ได้ปล่อยลมยางแต่อย่างใดนะครับ ใช้สกอตเทปปิดกันสีเอาตามสูตรของทางร้านนะครับ เนี่ยครับ รับประกันครับ มองยังไงก็เห็นแต่สีแน่นอน รับประกัน นี่นะครับ สุดสายตามองยังไงก็เห็นแต่สีแน่นอน ใช้สกอตเทปปิดแก้มยางกันสีเอาครับ นี่เลยพระเอก สกอตเทปต่างๆ ปิดพวกหน้าแปลนแก้มยางต่างๆนะครับ เนี่ยพวกหน้าแปลนเนี่ย หน้าแปลนยึดจานดิสอะไรต่างๆ พวกลูกปงลูกปืนต่างๆ ถ้าล้อหลังก็เนี่ยครับเนี่ยเราก็ปิดกันสีไว้ให้ เวลาที่ไปประกอบอ่ะมันจะมีแหวนรองมาใส่อยู่บริเวณนี้ เราก็ขันขันล้อมันจะได้ไม่ มันจะได้แตก มันจะได้ไม่แตกครับสีเนี่ยใช้ยาวๆ ถ้าเผื่อมีสีอยู่บริเวณนี้บางครั้งแหละมันโดนบีบโดนขันบ่อยๆ บางครั้งมันจะแตก ทางร้านก็เลยเว้นสีไว้เลย นี่นะครับ พวกลูกปืนก็ปิดกันสีไว้ให้ต่างๆนี่นะครับ ปิดกันสีไว้เดี๋ยวก็ไปตอกซีลใส่ แล้วก็ไปประกอบให้ลูกค้า สีน้ำเงินแก้วนะครับ ท่านใดสนใจก็ลองแชทพูดคุยสอบถามรายละเอียดกับทางร้านได้นะครับ ยินดีตอบทุกคำถามครับ ยินดีตอบทุกข้อสงสัยไม่ทำไม่ว่ากันครับ สอบถามรายละเอียดกันก่อนได้ ประมาณนี้ครับ ประมาณนี้สีน้ำเงินแก้ว นี่ครับ ความเงาความฉ่ำก็ประมาณนี้ อ่า เนี่ยครับ เห็นในคลิปวิดีโอเงาแบบไหนของจริงก็เงาแบบนั้นครับ ประมาณนี้เลยท่านใดสนใจก็ลองติดต่อแชทมาพูดคุยสอบถามหรือโทรมาสอบถามได้นะครับ ยังไงก็ถ้าชื่นชอบก็ฝากเป็นกำลังใจนะครับกดติดตาม ฝากแชร์ต่อหรือกดไลค์ให้ด้วยนะครับยังไงก็ฝากด้วยนะครับร้านรังสิตทำสีล้อสวัสดีครับ